อ่าสวัสดีครับพวกเรา Good morning สวัสดีครับวันนี้มาวิ่งพระรามแปดเนาะเพราะว่าเช้านี้ประชุมเช้าเลยที่สาเสาชิงช้าก็เลยวิ่งแถวนี้วิ่งออกมา ทางถนนดินสอลาดดำเนินวิ่งมาสามเสนขึ้นพระรามแปดเดี๋ยวไปปิ่นเกล้าวิ่งหนามหลวงแล้วก็ กลาโหมไปเสาชิงช้านะก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งโอเคก็ไม่มีอะไรหรอกวันนี้เห็นวิวสวยก็เลยถ่ายให้เราดูนะก็เช้านะฮะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่บนสะพานพระรามแปดนะครับก็มีคนออกกำลังกายเดินอยู่ขี่จักรยานนะ สวยงามนะครับพวกเรา อ่านี่แบงค์ชาตินะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ามีคนขี่จักรยานนี่คนนี้น้องนี่เห็นประจำมาพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะพวกเรา จะร้องเพลงประจำตัวใหม่จะไปรอดไหมเนี่ยเอาเอาหน่อยก็ได้นะ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมาย เหมือนดังเตือนว่าชีวิตสวัสดีครับ สวัสดีครับขออนุญาตไลฟ์สดวิ่งทุกวันไหมเนี่ย
ใจจังเลย ฮะ
วิ่งทุกวันไหม
ไม่เคยเจอเลย
อ๋อ
แล้วแต่งาน
อยู่แถวไหนเนี่ยอยู่แบงค์ชาติเหรอ
อยู่ตรงแถวสลาป้า
อ๋อโอเคครับ
ก็ดีใจที่เจอแต่
เป็นไงถ่ายไหมมา
เคยเจอขอถ่ายรูปนะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวนะเหนื่อยอยู่
อ่า ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวขอก็ถ่ายกับวิวพระรามไป
อ่าสวยเลยครับโอเคขอบคุณนะครับครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เออร้องไม่จบเลยมา เอาเพลงฮุกแล้วกันนะเดี๋ยวไว้มีเพื่อนร้องให้ร้องด้วยกัน โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มืออ่านี่เพลงประจำ เพลงมาใหม่นะตอนนี้วิ่งคนเดียวลืมเนื้อ โอเคครับก็อากาศดีนะเมื่อวานมีฝนตกหนักแถว เอ่อลาดพร้าวดอนเมืองนะแต่ว่าจริงแล้วก็ระบายได้เร็วนะ เลยผมติดอยู่ในงานพิธีก็ก็เลยไม่ได้ไปดูนะแต่ว่าพอออกมาก็ว่าน้ำลดหมดแล้ว ก็อาจจะมีช่วงขังอยู่แถวท่าแยกลาดพร้าวนะที่ว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงแต่ก็ระบายได้เร็วนะแถวแจ้งวัฒนะ เอ่อจุดที่จะมีปัญหาเรื่องการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูอยู่นะครับ ส่วนห้าแยกลาดพร้าวคงต้องดูเรื่องคูระบายน้ำวิภาวดีแต่ว่าก็เช็คแล้วก็คือท่วมอยู่ ขังอยู่มาหนึ่งชั่วโมงนะแล้วก็เร่งระบายออกนะครับวันนี้ก็ต้องเร่งระบายน้ำคลองเปรมอยู่เพราะน้ำคลองเปรมยังสูงอยู่นะ โอเคพวกเราตื่นก็ขยับนะครับ วันนี้วันพฤหัสแล้วนะอากาศดีฮะโอ้พอฝนตกมาก็เย็นๆสบายนะฟ้าสวยงาม บนสะพานพระรามแปดนะพวกเรา ก็เริ่มไปทำงานกันนะครับพวกเราโอเค เดี๋ยวผมจะวิ่งต่อ แล้วเดี๋ยวก็ไป ลุยงานสวัสดีจากอเมริกาด้วยนะอยู่รัฐไหนเนี่ยโอเค สะพานพระรามแปดนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะมีพลังใจสู้ต่อไปอีกวันพฤหัสอีกวันเดียวก็ได้พักแล้วครับเสาร์อาทิตย์นะ โอเคไปก่อนละแค่นี้แหละมาให้ดูวิวสวยๆแบ่งปันกัน วันนี้วิ่งอยู่คนเดียวครับสบาย คิดถึงครับทุกคนโอเคเดี๋ยวนี้ลุยงานต่อถึงค่ำเลยวันนี้ สวัสดีครับ